สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อแอกับแม่จีดก็มาปลูกกล้วยอีกคือเก่าพี่น้อง อยู่สวนอ้นน้อยนี่แหละ มากับน้องไข่มุกพี่น้อง
<coughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ไอ
ติดตามไปนำกันพี่น้อง
ติดตามว่าพ่อแอได้หยังแหน่มาปลูก ถือเอาแม่ลูก กกหมากหุ่งกับเสียมค่ะ
โอ้ ข้าวนักเด่น
พ่อเฒ่าเรานักต้นกล้วยเด้อพี่น้อง
ปลูกแคมเบื้องที่เลยบ่
ถือเอา
ดินมันอ่อนเลย
ไป ไป ไปเลย ไปนำกันเลย สบายดีเอฟซี มาสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาอีกแล้ว มาเทื่อที่สอง ปลูกอีกเทื่อที่สองเด้อพี่น้อง เป็นมื้อใหม่วันใหม่ มาปลูกอีก เอากล้วยออกมาปลูกอีกพี่น้อง ถ้าเพิ่นปลูกสุดก่อนนะ มันก็ปลูกบ่หลาย สองต้นหนึ่งเนาะ เอากกหมากหุ่ง บัดนี้ก็เอามาอีก กกหมากหุ่งกับกกหมากกล้วยอีกเด้อพี่น้อง ปลูกอีก เพราะว่าฝนหั่น คันว่าแฮงก็บ่แม่นแฮงเด้อ ลักษณะฝนผอยๆ เด้อ ฝนผอย แล้วก็มีลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว หนาวอีกแล้วพี่น้อง มันข่าวอันอุณหภูมิลดลงอีกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีลมกระโชก แล้วก็มีฝนปอยๆ เด้อ แต่ว่าฝนนี่สิให้แฮงอีหลีก็บ่แฮง คันว่าเซาเลยก็บ่เซาเด้อพี่น้อง มีหยิบ มีหยับ มีปอย มีหยังเฮ็ดน้อยๆ เป็นฝนพลอยแบบใดว่าหนึ่งนะพี่น้องนะ เอาไป เอาไป พ่อเฒ่าปลูกไว้ว่าจะได้ฝนมาอีกนี่ เพราะมันหวะน้อยๆ หนึ่งนี่ ไป กล้องตากฝน แม่จี้ก็มาเป็นมือกล้องให้พ่อแอเด้อ มันสิไปปลูกกกหมากหุ่ง คือบ่เอากกกล้วยนี่ไปปลูกเลียนๆ กันเลย สิปลูกอยู่ลุ่มพี่ว่าต้นกล้วยนะ ได้ปลูกซับกับกกข่าได้พอนะพี่น้อง นี่ก็ข่าเอามาปลูกเมื่อก่อนนั้น เมื่อก่อนนั้นเอามาปลูกนี่ค่ะ อันนี้คือข่าต้นใหญ่ อันนี้พ่อแอปลูกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงนะแม่จี้ปลูกข่าป่าข่าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปนำกัน พากันย่าง มันก็ไกลเติบ มันก็กว้าง บ่แม่นกว้าง ลักษณะยาวเนาะพี่น้อง เหมาะสมกับการปลูกผัง เพราะว่าฝนกะบ่ค่อยบ่แฮงพี่น้อง ปลูกซับไปใกล้ๆ กันนี่แหละ กกหมากหุ่งบ่ห่างปานใดก็ได้
ปลูกสวนอยู่หลังบ้านนะคะ
ถอด โอ้ย เนาะ เกิบก็ได้ เด้พี่น้อง ต้นกล้วยของแอปลูกกับถอดยอดนะเด้อ กำลังถอดยอด ปลูกแล้ว ปลูกไปได้ต้นหนึ่งแล้ว กกหมากหุ่งเพิ่นปลูก ปลูกวางนั่นแหละพ่อเอ้ย มันสิล่มๆแน่ นี่คือต้นมะเกี้ยง ต้นมะเกี้ยงแม่จีดปลูกก็ซื่นเด้อพี่น้อง บ่ได้เหงาเด้อ อันนี้ก็คือข่าที่ปลูกไปเมื่อก่อนเนาะ นี่ก็ปลูกต้นมะฮุ่ง หมดบ่มะฮุ่งในสวนน่ะ บัดนี้เอามาปลูกหมดแล้วบ่บัดนี้
มาแล้ว สี่ต้นเลย ตัวอยู่หลังห้องน้ำ ตัวนั้นก็อยู่ข้างเฮือนประทัด
สี่ต้นเลยเด้อต้นมะฮุ่งพี่น้อง เอามาปลูกสี่ต้นแล้ว มันสิขาดง่ายปานนั้นบ่ พ้าพู้นแล้วพ่อเอ้ย ฮากมัน ฮากเป้า เนี่ย ลงไปละ ฮากเป้าไป ตายหมาก บ่ฟ้าวเฮ็ดกับมันแหละ ปะแม่นั่นแหละ จะได้งัวสิเข้าไปหื้อออก เฮาบ่ได้แปลง เพิ่นมาแปลงให้มันอันซะก่อน จั่งอัน หื้อออก แปลงฮั้วก่อน
เอาไข่มุกพาเอาตรงนั้นเข้า ขุดมันเกะกะ
คือเอาลูก หนาวเด้อ ลมเด้อพี่น้อง ลมวูดๆ หนาวหนาวหนาว ลมแกมฝนเด้อ ฝนกับฝนฝอยแหละ ฝนบ่แม่นลักษณะฝนเถื่อห่าใหญ่แฮงดอก ฝนเป็นฝอยๆ เป็นละออง พาให้หนาวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแอก็ขุดขุม สิปลูกต้นกล้วย จะเอามาจักต้นพ่อ ตัวนี้
สาม
สามต้น สามขุม
หนึ่ง สอง สาม ปลูกห่างๆ เพื่อมันแตกลูก
ว่าดินผุกผุยไว้สิหา มีแต่เอามันมาใส่นะ มันบ่แน่น สิเป็นหัวดีอยู่ มันบ่แจบ มันแข็งคือตัวลุ่มนะ แข็งคือตัวลุ่มอยู่ลุ่ม โซนลุ่มนะ แข็ง ปลูกมันบ่อยากเป็นหัวเด้อพี่น้อง มันเป็นหินน้ำหน่อ นี่สิปลูกสิอันนั้นอยู่ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้แจบ ดินเขาเจ้าจกลงมา เขามาจกมาเกตลงมาถมเด้อพี่น้องนะ มันก็เลยเป็นดินบ่ทันได้แน่น เป็นผุกผุยอยู่ คันปลูกมันแล้วเป็นหัวดีเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วขุมที่หนึ่ง ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขุมที่หนึ่ง เสร็จแล้วจ้ะ
เผื่อมันแตกหน่อ
ขุมที่สอง เอาวางนี่อีกก็ได้นี่ นี่วางนี่ วางนี่อีกต้นหนึ่ง พอดี ขุดอีกขุมที่สอง ขุดเอามา เอาออกมาสามต้น กับกกบักหุ่งสองกกเป็นห้า รวมบักหุ่งมาแล้ว รวมเป็นต้นบักหุ่งสี่ต้น กกกล้วยห้าต้น ห้ากอ จ้า ดินบ่แน่น ตกแฮงกะบ่แฮงนะดินนี่กะ ฝนนี่กะพอดีกะเทิน หนาว ลมพี่น้องเอ้ย คุ้มที่ 2 แล้วละจ้า อันนี้คือคุ้มที่ 2 ตัวนั้นเป็นคุ้มที่ 3 แก่มาแล้ว แก่มาแล้ว ต้นกล้วยตานี บ่มีกล้วยน้ำว้าติพ่อ มีแต่กล้วยตานีบ่
กล้วยตานี กล้วยน้ำว้า บาดหน้าจะเอาออกมา
ก็เลยจะกล้วยน้ำว้ามาลง เอากล้วยน้ำว้ามาลงอีกจักสองกอแล้วพอ มันแตกหน่อแตกกอมันก็หลายนี่นะ คนก็กายทางไปมาอยู่ พี่น้อง ไข่มุกนั่งอยู่ขอนไม้อึดๆ กินหยังอะ <laughs> กินหยังมุกอันนะมุก ไข่มุกกินเป๊ปซี่ว่ะ คุ้มที่ 3 จะเสร็จแล้วเนาะ พัดดินอยู่นี่มันคือสุ่มกว่าอยู่เทิงว่ะ ฮากไม้ ไม้พี่น้อง บ่แม่นฮากไม้ ไม้เขาเขี่ยมา
ฮากอยู่บ่ตาย
แล้ว แล้ว ขุดขุมที่ 3 เอาลงเลย
ประมาณนี้พี่น้อง
ถมกัน ปลูกเลยเด้อจ้า กล้วย ดินเจ้าสะขึ้นมานี่นะ เขี่ยลง
มันเป็นฝุ่น
ฝุ่นแล้วดินเขาจกมันบ่แม่นดินแต่เดิม มันก็ฝุ่นแน่
มันก็สิง่ายไว้กกล้วย
เหยียบมันก็แน่นแล้ว ถิ่ม เอาละจ้า ปลูกต้นกล้วย ต้นที่ 2 กวดลงลูก กวดลง ไข่มุกกระพัง กวดลงหลายๆ เออ ตั้งเทียงๆ กวดลง กวดดินน่ะลง ต้นที่สามเลยพี่น้อง แล้วแล้วเสร็จแล้วต้นกล้วย
เป็นห้าคุ้ม
รวมทั้งหมดก็เป็นห้ากอ
อยู่บ้านเฮาสามคุ้มมันก็ยัง
นี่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  ข่อยบอกให้สะลงแหน่ สะอันมันเป็นขี้ดิน ตัวมันเป็นโคลนๆ นี่สะลง เป็นสะ บ่ให้มันเป็นหลุมมันนะ สะโคลนนี่ลง เออ สะลง สะลงถมขุมฮูขุมปุงขุมเป่งนั่นนะ จากนั้นแหละฝนตกแฮงแล้วมันสิพาเจาะเป็นฮูลงเลย มันสิเซาะเอาน้ำขี้ดินไหลลงเลยได้นี่ เซาะทางพุ้นมา ถมให้มันเพียงๆ กัน เกต มันเพียง มันสิเป็นขุมนะเห็น คลิปนี้กะลาไปก่อนเด้อ แล้วละปลูกต้นกล้วยกันพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า บ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย